Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind.
โอเคค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลซ่าจาก ดับเบิลยู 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 ดอท คาวี ดอท คอม ค่ะเรามาร่วมกิจกรรมนะคะกับทางบริษัท suzuki มอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเชิญพวกเรามายังที่สนามพีระพัทยากับกิจกรรมนะคะให้เราได้ทดสอบตัว Swift ด้านหลังที่ทุกคนได้เห็นเลยนะคะกับ Swift Up to the Max ซึ่งเป็นเครื่อง พันสองร้อย เดิมๆแต่ในวันนี้นะคะให้เราลงไปใน track ให้เราได้ขับขี่กับเครื่อง พันสองร้อย แต่ละโค้งแต่ละการขับขี่จะนุ่มนวลให้ feel ยังไงเดี๋ยวเปิ้ลมาสรุปให้ฟังนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบกิจกรรมแล้วก็เดี๋ยวไปร่วมพูดคุยกับสื่อมวลชนทั้งพี่ผู้หญิงและพี่ผู้ชายกันว่าเขามีความรู้สึกยังไงและก็มี feeling ยังไงบ้างค่ะ
They wanna
carswaii ได้ลำดับที่ สี่สิบสอง เพื่อความปลอดภัยเราจะทำตามคิวกันนะคะเดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันต่อค่ะมา
I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go
และสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสื่อมวลชนอีกท่านหนึ่งค่ะนั่นก็คือพี่แอมนะคะเดี๋ยวให้พี่แอมแนะนำตัวอีกทีหนึ่งพี่แอมจากที่ไหนคะ
ครับผมแอมจากเว็บไซต์คาสโนวาครับ
อ่ะโอเควันนี้มาพูดถึงกิจกรรมในวันนี้หน่อยว่าพี่แอมคาดหวังกับการที่รถ Swift ตัวนี้เนี่ยจะลงไปในสนามเนี่ยและพี่แอมก็เป็นนักแข่งด้วยคิดว่าจะเอาที่หนึ่งที่สองที่สามคะในวันนี้
ตำแหน่งอะคงไม่ได้สำคัญอะไร แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราต้องการจะมารู้
ค่ะ
performance ของรถนะว่ารถ
อ่า
Swift เนี่ยที่เป็น Eco Car เนี่ย แต่ว่ามันเป็นรถที่มีความสปอร์ตในตัวอ่าวันนี้เรามาลองในสนามแข่ง
ค่ะ อืม
Eco Car Eco Car ที่มันมีเขาเรียกนะมีอะดรีนาลีนของความเป็น sport car อยู่ในนั้นด้วยเนี่ย มันจะ น่าจะมันขนาดไหน
แล้ววันนี้ลงใน track จริงด้วย
ใช่ครับ
ในฐานะที่พี่แอมเป็นนักแข่งอยู่แล้วเนี่ยผู้หญิงอย่างเปิ้ลต้องลงแข่งเนี่ยมีแนะนำโค้งต่างๆหรือเทคนิคการขับยังไงให้มันแบบว่าทำคะแนนหรือทำเวลาได้เร็วที่สุดดีคะ
ครับ ก็อย่างแรกเลยเรื่องความปลอดภัย
อ่ะปลอดภัยอันดับแรก
นะอ่าเราการแข่งขันเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเขาเรียกเป็นส่วนเสริมเข้ามาแต่เรื่องสำคัญสุดคือเรื่องความปลอดภัยนะครับแล้วก็เออเขาเรียกอะไรขับตามที่เราสามารถขับได้อ่าไม่เร็วจนเกินไป
ค่ะ อืม อื ม แล้วก็ไม่กดดันตัวเอง
อ่า ถูกต้องครับผมก็เดี๋ยวไปลองในสนามดีกว่าว่าเป็นไง
โอเค โอเค
โอเค
เดี๋ยวไม่ได้ไปลองกันแล้วนะคะกับ Swift Up to the Max นะคะ
ครับ
ว่าจะมีความรู้สึกยังไงอันนี้ในฐานะของเปิ้ลยังไม่ได้ลองพี่แอมได้ลองยังคะ
ยังเลยครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปรอเชียร์พี่แอมด้วยแล้วก็เดี๋ยวเปิ้ลลงแข่งด้วยเดี๋ยวลองไปสัมภาษณ์ผู้หญิงคนอื่นดูด้วยว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้างกับการลง track ครั้งนี้ค่ะ โอเคค่ะเปิ้ลอยู่กับสื่อมวลชนผู้หญิงอีกหนึ่งท่านนะคะเดี๋ยวเรามารู้ถึง feeling ของการร่วมกิจกรรมการขับขี่ลง track ของเจ้าตัว Swift กันนะคะว่า เธอมีความรู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็มาทำความรู้จักกับเธอด้วยค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อลักค่ะ จาก Lady Drive Thailand ค่ะ วันนี้เนาะก็หลังจากที่ได้ลองขับนะคะ Suzuki Swift แล้วเนี่ย สิ่งที่ประทับใจนะคะ เดิมที่ประทับใจอยู่แล้ว แล้วก็สิ่งที่ประทับใจในวันนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของสมรรถนะ แล้วก็การยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยมของรถ แม้ว่าจะเป็นรถเล็กนะคะ แต่สิ่งที่เราขับแล้วเราสัมผัสได้เนี่ยก็คือการยึดเกาะถนนนะคะ
ซึ่งเราได้ลง track จริงๆเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่สถานการณ์จริงนะคะ ก็เรียกว่าเป็นเป็นรถที่ตอบโจทย์คุณผู้หญิงอีกคันหนึ่งค่ะ แล้วก็ยังไงแล้วเนาะคุณผู้หญิงท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะทดสอบสมรรถนะคันนี้นะคะ
สนใจ
เล็กพริกขี้หนูจริง ๆ ค่ะ ก็ไปได้ค่ะที่โชว์รูม suzuki ค่ะ
โอ้ขายของกันไปเลยอ่ะแนะนำอีกนิดนึงสำหรับคนที่แบบขับขี่เนี่ย
<laughs>
ถ้าเกิดเขาไปแข่งกันในสนามนะเราก็อยากร่วมรณรงค์เนาะ
ค่ะ
อยากจะขับรถเร็วหรือจะขับแข่งขันกันเนี่ย
อือฮึ
ก็มาจอง track แล้วมาขับขี่กันในนี้เลยดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่รวมแก๊งกันมาก็ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนาะสมัยนี้ก็มีการจัดกิจกรรมค่ะ ขับขี่ปลอดภัยกันอยู่เยอะแยะเลยใช่ค่ะ
เยอะแยะเลย หลายค่ายรถด้วย
ใช่ก็อยากจะอ่ารณรงค์นะคะ แล้วก็แนะนำนะคะ คุณผู้หญิงค่ะ ให้อยากให้ขับรถถูกกฎนะคะ ก็ช่วยจะช่วย save เราในเรื่องการขับขี่ที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เอาเป็นว่าผู้หญิงอย่างเรานะคะ อย่าให้ผู้ชายว่าได้นะคะ เอาเป็นว่านั้นรอบนี้ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับการแนะนำแล้วก็พูดถึงการขับขี่ในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณคุณลักษณ์ค่ะจากเว็บไซต์
Lady Drive Thailand ค่ะ
Lady Thailand โอเคค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ ดีค่ะ
รอบนี้ซาฟารีค่ะ เดี๋ยวไปดูสนามกันก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่จะขับแข่งขัน มีแข่งขันด้วยใช่ไหมคะ
นะครับมี challenge นะครับ
โอเค นี่เป็นอาจารย์ต้นนะคะ จากทางฝุ่นค่ะ เดี๋ยวจะมาลงทางเรียบลงในแทร็ก เดี๋ยวจะเป็นอาจารย์แนะนำการเข้าโค้ง แล้วก็ทดสอบสมรรถนะเจ้าคันนี้ค่ะ
Never break, always fight, never quit, do it right.
เดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าจะสนุกแค่ไหน performance ของเจ้า Swift คันนี้จะมันแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
Grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat. Put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
How's it supposed to feel?
How's it supposed to feel?
สำหรับกิจกรรม Up to the Max ของ Suzuki Swift ในครั้งนี้นะครับ เราตั้งใจจัดขึ้นมาเพื่อเปิดโอกาสให้ทางสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ได้ทำการทดสอบสมรรถนะอันขีดสุดนะครับ ตามสมกับชื่องานนะครับ Up to the Max ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ที่มากับ Suzuki Swift นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ Suzuki Swift นั้นถือว่าเป็นเรือธงในยอดขาย และได้รับความนิยมของรถยนต์ Eco Car ใน segment ของเรานะครับ ที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราได้จำหน่ายไปแล้วกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คันนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของยอดขาย Eco Car ทั้งหมดของประเทศไทยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับในวันนี้เนี่ยสื่อมวลชนจะได้ทำการทดลองในสนามแข่งจริงนะครับ พร้อมกับสมรรถนะอย่างไร้ขีดจำกัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทรงตัว ซึ่งมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่มาพร้อมกับ Suzuki Swift นั่นก็คือแพลตฟอร์ม HEARTECT ของเรานะครับ รวมถึงโครงสร้างตัวถังที่มีความปลอดภัยนะครับ มีความเหนียวแน่น แล้วก็ยังให้ความสะดวกสบายในการขับขี่ และที่สำคัญครับก็คือเทคโนโลยีหัวฉีดคู่นะครับ ซึ่งจะเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และช่วยประหยัดน้ำมัน ซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนจะได้รับประสบการณ์อย่างแท้จริงนะครับ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นปีที่หนักหน่วงที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เชื่อว่ามาตรการต่างๆ และรวมถึงปัจจัยแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยอาจจะ เป็นมุมมองที่ค่อนข้างจะเชิงบวกกันนะครับ หรืออาจจะมองโลกในแง่ดี เราเชื่อมั่นว่ามาตรการของภาครัฐและรวมถึงการฉีดวัคซีนที่ครบถ้วนเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วจะทำให้การดูแลและการสร้างข้อกำหนดในเรื่องของธุรกิจเนี่ยที่ทำให้เกิดผลกระทบเนี่ยไม่น่าจะมากกว่าปีที่แล้ว รวมถึงสถาบันการเงินก็จะทำการอนุมัติสินเชื่อที่ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเนื่องจากในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีมาตรการต่างๆ และรวมถึงผลกระทบที่ทางเศรษฐกิจบางภาคเช่นภาคบริการภาคการท่องเที่ยวเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับ ปีนี้จึงเชื่อว่ารถยนต์เป็นปัจจัยที่จำเป็นในการเดินทาง โดยเฉพาะยิ่ง New Normal ด้วยทำให้คนจำเป็นที่จะต้องใช้รถส่วนตัวมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเลยมุ่งหวังว่า Eco Car ยังเป็นตัวตอบโจทย์กับสภาพเศรษฐกิจ และความคุ้มค่าของการใช้รถยนต์ในครั้งนี้นะครับ ในปีนี้นะครับเราคาดหวังว่าตลาดรถยนต์เนี่ยจะมีการขยายตัวจากปีที่ผ่านมาอย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับว่าผลกระทบในปีนี้น่าจะน้อยกว่าปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไม่มีปัจจัยภายนอกมากระทบเนี่ยการเติบโตจะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่น คันนะครับในอันนี้คืออุตสาหกรรมรวม ในส่วนของ Suzuki เองเราตั้งเป้าในปีนี้ถึง สามหมื่น คันนะครับในปีที่ผ่านมาเราได้รับผลกระทบบางส่วนนะครับทำให้ยอดขายเราปิดที่ สองหมื่นสองพัน คันนะครับในปีนี้เราตั้งเป้า สามหมื่น คันนะครับซึ่งถ้าหากเป็นไปตามแผนจะทำให้ Suzuki มีการเติบโตที่เรียกว่าก้าวกระโดดอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะยิ่งการขยายโชว์รูมของเรานี้เรายังมุ่งมั่นที่จะครอบคลุมทั่วทั้งประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้เราคาดว่าจะมี หนึ่งร้อยสามสิบ แห่งนะครับสำหรับเรือธงที่ผมได้กล่าวไปนะครับไม่ว่าจะเป็น Suzuki Swift Suzuki Celerio และรวมรวมถึง Suzuki Ciaz นะครับเรายังมีรถยนต์ที่ในปีที่ผ่านมามีอัตราการเติบโตไม่ว่าจะเป็น Suzuki Carry ซึ่งได้รับอานิสงส์นะครับจากการที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยต้องการที่จะมีการเปิดตลาดใหม่ ไม่ว่าจะเป็น food truck ไม่ว่าจะเป็นรถขนส่งนะครับและรวมถึงตัว Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับเป็นรถครอบครัวที่รับความนิยม รวมถึงในราคาที่จับต้องได้ด้วยนะครับสำหรับงานมอเตอร์โชว์ที่จะถึงในครั้งนี้นะครับแน่นอนครับ Suzuki เองได้ขนกองทัพรถ Eco Car นะครับถึง สาม รุ่นนะครับและแน่นอนในแต่ละรุ่นก็จะมีตัวแต่งพิเศษเพื่อที่จะเป็นไอเดียสำหรับลูกค้านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับที่เราจะจัดให้นะครับไม่ว่าจะเป็นขับฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นผ่อนตัว Suzuki Swift เพียงเดือนละ สามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท และรวมถึงฟรีดอกเบี้ยต่างๆ ในงานเรายังมีกิจกรรมทดลองขับต่างๆ อีกมากมายนะครับและรวมถึงไฮไลท์ในการเปิดตัวรถยนต์ในงานขอให้ไปแวะไปเยี่ยมที่บูธของเรานะครับในครั้งนี้
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้ทดสอบ performance นะคะของเจ้า Suzuki Swift แบบ Up to the Max จริง ๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบแบบขับแบบสลาลอม การเบรกแบบกระทันหันเพื่อทดสอบในเรื่องของเบรกดิสเบรกสี่ล้อด้วย หรือจะเกี่ยวกับการทรงตัว ซึ่งโค้งต่างๆเนี่ย เราขับกันใน track จริง ๆ ในสนามพีระ ซึ่งก็ทำให้เปิ้ลได้มีประสบการณ์ การขับขี่ที่ได้แบบเต็ม max จริง ๆ ต้องขอขอบคุณบริษัท Suzuki Motor ประเทศไทยจำกัดมาก ๆ เลยนะคะ ที่เชิญให้สื่อมวลชนของ คาวาอิ ดอท คอม ให้มาทดสอบกับการขี่จริงใน track จริง สนามจริง ๆ นะคะ ก็จะเอานำประสบการณ์ตรงนี้นะคะ ไปขับขี่ให้ถูกต้อง แล้วก็มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันแบบนี้ แต่ใครที่ชื่นชอบกันอยู่แล้ว อยากจะรู้ว่า performance เป็นยังไง คล่องตัวจริงหรือเปล่า เป็นดิสเบรกสี่ล้อจริงหรือเปล่า ก็อย่าลืมไปทดลองการขับขี่นะคะ ได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศค่ะ วันนี้หมดเวลาเปิ้ลแล้วเปิ้ลขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากท่านผู้ชม ติดตามเปิ้ลให้กำลังใจเปิ้ลนะคะ ได้ถึง สาม ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาวาอิ ดอท คอม หรือที่เพจ Facebook คาวาอิ ดอท คอม และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ช่อง YouTube คาวาอิ Channel นั่นเอง วันนี้ลาก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Holding back, they wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go.